ອ້າວ
กราบสบายดีพ่อพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดขี้เดาเนาะ เฮ็ด
ขี้เหล้า
เฮ็ดขี้เดาหามาใหม่ๆพี่น้องกำลังร้อนๆ
ก็ก็คือ ขี้เหล้าก็คืออิหยังวะ
กับ มีหลายๆคนถามว่ามันคืออิหยังคือขี้เดา
ขี้เหล้าก็คือ อั่น ขี้ที่เขาเหลือต้มเหล้าหั้นแหละเนาะ ที่เขาเหลือต้มน่ะเหล้าขาวที่เป็นขี้มัน
มันกับ เออ
มันเป็นขี้
เขาเนาะเป็นเขาที่ว่าเขาหนึ่งเอียง
เป็นข้าวหั้นแหละ คล้าย
แล้วก็ไปตบ
คล้าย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 สาโทหั้นแหละ แต่ว่าตัวนี้เขาต้มเนาะ เขาต้มเอาเอาแบบ เอาเหล้าขาวออกแล้ว
เอาแต่หนังใส เอาแต่หนังขาวๆมันออกเนาะ
เอาแต่สุรามันออกแล้ว
เออ
เออ
มันก็บ่เมาหรอกพี่น้อง มันก็บ่เมากินน่ะมันก็บ่ท้องเสียหรอก
มันบ่เมา
มันก็เป็นรสชาติที่
เพราะว่า
มัน
เคยกินอยู่เนาะ
เขาตบอยู่แล้วนะ
เออ
มันสิออกเปรี้ยวๆแล้วก็มีความหอมแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
เออ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนเนาะของใจอารมณ์ตอนน่ะเพิ่นว่าโฮ้ยกินสิบ่เมาบ่เพิ่นว่า
อืม มีคือเก่าสะเน็งเนาะ เอฟ ซี สะเน็งอยู่ไสแม่นบ่
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี ทีมงานเก่าเนาะ
ทีมงานเก่าเพราะว่าทีมงานมักสมอะนะ
อืม มักกินส้มเนาะ เพิ่นมัก เพิ่นมักแกงส้มกินยามช่วงบ่ายบ่ายพี่น้อง
เฮ้ย
บอกเราแป๊บสิว่าตุกมันสิผม
อ่ากำลังเตรียมอันนั้นเครื่องมันก่อนเนาะ
เตรียมเครื่อง
เตรียมเครื่องกับเป็นผักค่ะพี่น้องได้ได้อย่างนะก็เอามาสัวใส่กันเนาะ
เดี๋ยวเอามาลงใส่กัน
แล้วก็ปรุงเออ
แล้วก็มีบักหุ่งนำเนาะ
มีหมักหุ่งมีผักบงให้กินสัวตำสุกนั่นแหละเสร็จเนาะเป็นอาหารบ้านเราละเนาะแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป้
โอ เด็กน้อยช่ำนี้ เอ้ย เล่นอิหยัง ฮะ
นี่แต่ว่าสิเมาสิม่วนนะสิว่าเรื่องมีแต่ว่าให้ไปการเต็มเลยน้ำตาล
เนาะ
ได้แล้วบ่
นี่นะว่าท่านเปิดกล่องมันก็ส่งแม่งค่ะว่า
มันก็สมแห้ง
เปื่อยบ่
จะถ่ายแล้วบ่เฮ้ย
อืม
เอาแต่พูดว่าถ่ายกันค่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี คนจะคืนน้ำตาล
เอาหยังใส่ล่ะน้ำตาล
แต่น้ำตาลนี่แหละน้ำตาลถ้าต้องใส่ได้เลยนะเพราะว่ามันสุกลงดีมาตาให้ตาตุกๆ
ถูกแตนตอดบ่
เต็มตัว
ฝีมือแม่น้องคิง
ขอเห็ดปัวเต็มตัว
เดี๋ยวเด้อ
เอาประหยัดแป้งนัวเอาประหยัดนัวยัง
เฮ็ดก็ทวง
มีเอฟ ซีมีเอฟ
ตายกันนะ
ซี คอมเมนต์มาน้องว่าใส่แบบผงชูรสตามเถื่อนะ
เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปก็ทวงอันนั้น เฮ็ดก็ทวงเป็นนัวได้ใส่ก็ดูได้เนาะ
เอาเผ็ดๆหน่อย
เดี๋ยวจะว่าเพียงแค่มีติดโด
อืม หัวตะวันฉาย
พริกเองบ่เผ็ดนะฮะ
เป็นได้กินบ่ได้
พริกเองบ่เผ็ด
ตะวันซ้ายสุดโลก
มีพริกมีข้าวคั่ว
ตะวันฉาย
มีน้ำตาลเนาะได้นี่เองคืออันนั้น ลืมมาปลาแดก เอาไปเสียจังไดดี ตักใส่ถ้วยมาเลยเฮ้ย
ฮะ
กระสอนมีเลย บะตรงหันกันในกระดูกกระดาษ
ใส่ปลาแดกอีกบ่นี่
อ่ะก็ใส่แต่ว่าเนาะปลาแดกมันจังนุ่อะเนาะ มาใส่ปลาแดกมันน่าสิได้ ตอนเห็นมันบ่เป็นตาแซ่บบ่ได้ดอกว่าใส่เครื่องอีหยังครบๆกูเดี๋ยวมันแซ่บ
หมกหุ่งสุก
บ่ได้ไปใส่เนาะ
พอแล้วเว้ยพัก
เป็นมื้อที่อันนั้น ก็อะไรนะเขา
แห้งร้ายไปให้เสร็จ
บอกซอยซอยอีกที่สะซอยดู
เห็นซักแล้ว
โดย
วันยังไม่หนอกินสักพัก
ฮะ
บ่ไม่หนอกินแต่ผักวะ
อ่ะ
พักการที่บ่มีได้
เน้นแต่ผัก
ผักเนาะ ใส่ชูรสอีกก่อนสักหน่อย วางไว้ <laughs> ต้องนุ่ๆอ่ะเนาะ ทาปลาแดกเนาะ มาปลาแดกมา
หาปลาแดก
คนให้มันเข้ากัน แซ่บเลย
เปิดภาพไปในออกเขาแล้วตกใจอยู่หนึ่งเนี่ยโขงดองดองออก
ยังจะนอน
แต่นอนใช่ไหม
เออ นอนโผงดองดองออกเขาแล้วตกกระใจ
อ้า
คือบ่ใส่เด็ที่ตรงนี้ตอนเปิดประเดี๋ยว
เบิร์ดทันได้เฮ้ย
เบิดนี่บ่เฮ้ย
เข้มบ่เบิร์ดทันเสื้อเอง
เอ้า
ฮะ
มันบ่เข้มบ่
บ่ได้
สนิงว่าปลาแดกเบิดนี่มึงนี่
บ่ได้เข้มพอดิใส่แล้วน้ำปลา
ใส่เลย
เออก็ใส่กันน้อยๆน้อยๆนึง
ใส่หน่อยเดียว
เอายืน ใส่ของดุอยู่ใส่
ตรงนี้มันปลาแดกก็ให้ กินมาจากโน
โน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  น้อยหนึ่งพ่อ พอดีเตรียมกำเนาะ
คิงกินเป็นอยู่บ่น้ำขิง
มันเป็นแค่ซองดอกมันจริงปะกองโผด
มันหลุด มันต้องเครื่องปรุงได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยอันนี้เพราะว่ามัน เฮ็ดขี้ดาวยามใดนี่มันอันนี้เนาะมันต้องใส่เครื่องปรุงได้เด้อ ซ้ำมันสินัวเนาะเพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะสุก
แล้วก็อีกอย่างเราต้อง
มันออกเปรี้ยวๆแน่นอนรสชาติมัน รสชาติ ที่เรา
เอายังเฮ้ยปลาแดกเฮ้ยปลาแดกปลาแดกยังบ่ทันพออีกบ่เฮ้ย
ก็มีความหอมแหน่น้อยหนึ่ง
มาสั่นมาสั่น
เหมือนกันตัวใส่แล้วว่าเป็นนัวอัน
ใส่ว่าปลาแดกยังบ่ทันพออยู่นะ
ตัวใส่แล้วเป็นนัว
ตายกูใส่ได้เทื่อเลย
น้อยหนึ่ง
เอาอีกแล้วฉันยังเห็ดอีกแล้ว
เพิ่มความแซ่บเอาสินะ
ให้ผงชูรสได้
กินได้กระดูกควายได้เฮ้ย
แห้งมากกันเอาแบบคู่โคกทีเดียวฮะ
น้ำตา
เอาพอสุดเลย
โอเคเนาะ
ก็ใส่เกลือแล้วเว้ยบ่ใส่ก็ได้ใส่แต่น้ำปลาก็ไปเลย
เนี่ย ปลาน้ำปลากับเด็ก
พอแล้วเฮ้ย ว่า
มา
เอาเกลือ
เอาเครื่องมาเฮ้ย
มาพักพัก ลง
ใส่บักหุ่งลง นี่
มันก็เริ่มจะ
อืมพอบัดนี้
นั่นเป็นตะกินแล้วเนาะ
สิกินเบิดอยู่บ่
ฮะ
บ่เบิดก็ได้หน่อยหนึงเบิดก็สามกับหนัง
ลายเท่าไรกับเบิดได้หมด
เฮ
เออ้
ยบอกว่าจะหันเบิดเด้อปาดปาด โดย
มันสิบ่ มันสิบ่ทายเขียวเบิดบ่
แม่เจอจริง
อยากหัวเนาะ มันอันนั้น ตอนเฮ็ดนี่ยังบ่ปานใดเนาะ
เอาคนๆแล้วก็ซิม
ตอนเฮ็ดยังบ่ปานใดบัดตอนกินแล้วหั่นนะกินเบิดหั่นนะยังเงิดเจ้าของแฮงว่าเป็นหยังคือจะอะไร กินได้ปะน่ะ ทำท่าว่าบ่กินได้ที่จริงเบิดเลยเบิดเดือนเท่าใดก็เบิด เฮ็ดได้เท่าใดก็เบิดเนาะมันแซ่บดี
พอแล้ว
ยาม
มาสิมาสิ กูว่าเครื่องปรุงบ่พอนี่เนาะ
อย่าสิว่าบ่พอ
ซิมเบิ่งซะหนึ่ง
คำใหญ่ๆเลย
อ่า เกรงใจกล่องนะเดี๋ยวคำใหญ่ หนาวนั่นเลย
โอ้ยมันมึงเสียงกับขา
ถามไปหน่อย
มาเป็นนวดแค่
อย่าเด้อขอยอมเด้อไปง่วนี่เด้อ
อิหยังลูกเอาไว้เอาไว้
ใส่ใส่
ไปให้แม่ไป
เอาใส่ถึงสาม
เป็นจั่งใด โอเคบ่
อืมลูกก็ว่ามันนัวอะไรแต่อยากจางเนาะ
อืม
จางแล้วก็บ่หวานเฮ้ย
ใส่เกลืออยู่ด้วย
เกลือเองมาเปรียวเกลือ เองบอกเกลือ
น้ำปลาได้บ่ใส่บ่
น้ำจ้ามาเก๋
ฮ้วยลูกไผบ่เฮ้ยอันนี้ เฮ้ย
มันสม มันสมแห้งขี้แล้วมันสมจะเราไปใส่ยังมันสม คนงามอยู่กลาง
บ่ได้แต่งแถมผู้ตาดำอีกแฮงมาบ่ได้ยิงเว้ย
สุดยอด
เอากิน กินซั่วขี้เหล้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเร็วมาเร็ว
กำลังขอที่เด้อ
แซ่บๆ
กำลังขอที่ขอทาง
ขอเอิ้นท่านผู้ชม <laughs> มาเร็วมาเร็วมา
โบว่าคือได้ว่า
อืม
ไข่
โอ้ยหยอกแม่ขอต้องกิน
ซัวขี้เดาพี่น้อง
อันนี้ลงของข่อยก่อนก็สามสิกราบเด้อ
สีกระ
แซ่บ
บ่ได้เมาเด้อขี้เหล้าบ่เมาเด้อ บ่มีการเมา
มันเป็นแบบเขา
มา
เขาสัว หน้ามียังแบบพิซซ่าค่ะเนี่ยส่วนมากเขาเจอมาพิซซ่าเนาะ
อืม
สัวใส่ผักใส่หมี่
ฮ้วยกินส่ำเหล้าซะหนึ่งนี่
โอ้ มันขึ้นในคอ
เอากินคำยั่วๆจักบาทเบิ่ง
เอาแม่นิ้งมาพริกร้อนนะครับ
แต่เดี๋ยวสิไปดม
เอา ถือปักล้อไปมากหนึ่งยาเหือสัตว์ด้วย
หัวไอ้ก่อนเดี๋ยวเหียนนะบ่นี่
อ้าม
อื ระวังโลกด้วยระวังรถด้วยลูกหลาน
กินไม่ไหวกินไม่ไหว ข่าวตักข่าวตักโดนนะ
ไหลหาครับยิงหากระไรครับหนึ่ง
โบมันสิย่อยส่ง
เพราะว่าคนไทยก็อยากกันนะ
อืม
ก็เลยบอกกินไม่ไหวมัน
อืม ไปซัก
เจ็บท้อง โอ้ยยาย
อย่ามันยุ่งกินลูกสาวมึงอย่านะ
เนี่ย ยามบัด
กังเวียนยังมีอยู่ เจอเด้อเฮ้ย เจอบักล้อแล้ว
จังไหน แสบแห้งวะ
แสบแสบ แสบพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ้งหันเอาไหม
มันกินไปแล้วค่ะ
สุดยอดนี่เด้อ
เอาไหมเอาไหม
เออ โอ้
เหงื่อแตกแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ใส่ของเตะ
แสบพี่น้องเอ้ย
เพราะฉะนั้นจะเรียนหาน้ำ
อืม
นี่เนาะ
อยู่อันนั้น ลาวเขาเนาะเขาจะมากินชัวนี่ ถ้าอีสานอาจจะเอิดมากีซาว่าจะ เพิ่นอาจจะบ่ใส่น้ำเดาแต่เพิ่นจะเอาเป็นอันนั้นเนาะกีซาเขาเฮ็ดอิหยังต้มน้ำน้ำมะขามเปียกอะนะ
น้ำมะขามเปียกเนาะ เอามะขามใส่ขนาดแล้วก็
อ้าว
แล้วก็เอาผักลงเนาะ
คักพี่น้อง
หวยขึ้นมาถือแต่บักล้อมาเลย ตายได้แน่
จะใส่ได้เนาะ
มันจะผักล้วนๆ
อืม
กับบักหุ่ง
อาหารหูอ้าวบ่แม่น
กินเห็นเบิร์ตตี้หมูเจ้า เออ
เรียกบัตร
สภาพบางอย่างนี่ก็สภาพตอนอันกินแล้วเนาะ เนี่ยจีอังเนี่ยเด้ บางลายเนื้อจุสิเต็มซ่า ใส่หอมบัวได้ได้แห้งแสบเลยมันหอมดีนะค่อยมากเลยหอมบัวนะ
กินมันเบิดเด้อ
มักซะแล้วแน่
ห้ามให้เดือ
อืมหอม
ห้ามให้เดือ
กินดอกปีกกับสีหน่วยว่าหูอีกอีกอีกเดี๋ยว
ดิ่งได้เนาะ
เออ มาตั้งแล้ว
สอง
ยังอ่ะ
สองสาวนี่ยังอยากเทินกล่องอยู่เนาะ
คืนเกาะเลยเหมือนกัน
อืม
เจ้าของเกาะ
เซลฟี่เก่งอยู่แล้วจะมาผัดว่าบ่มาถ่ายวิดีโอเคิร์นกล่องเหรอ
เขินก่อน ฝาก
คนเห็นลาย
ฝากเฟซตี้
ฝากเฟซให้ซะนิ้ง
เฟซ สนิงเฟซเจ้าชื่อจังได
ฝากติดตามเฟซเด้ออันนั้นเฟซชื่ออันนั้นนิ่งหน่อยซื้อนิ่งหน่อย
ชื่อนิ้งน้อยว่าชื่อนิ้งน้อยไปติดตามมันนะเฟซเจ้าเด้นี่แ
ภาษาไทย
ภาษาไทยเด้อ
ต่ชื่อจังไดเจ้า
ข่อยบ่มีเฟซ
โอ้ยเฟซ
บ่ได้เล่นเฟซ
แม่นบ่
ค่าค่าเลี้ยงดู ช่วงนี้ช่วงนี้เลี้ยงลูกคนเดียวผัวป้า
เลี้ยงดูคนเดียวผัวป๋าเห็นบ่
อันนี้เนี่ยนะหัวบ้าหัวเนี่ย
เพิ่นบอกถือใจแล้วสิกดไหลเพิ่น
นี่แต่ จะเป็นหนูอ้อม เขาจะเอิดมายังบ่
เจ้าโคป้าบ่ เออข่อยป้าผัว
ฉันเองปลาหัวเพิ่นว่า ว้าย
วันไหน
กระพันได้บ่
เป็นป้าผัวแล้วเอาไปผัวป้า
ว่าอันนี้มาตักกิน
บ่ทันครึ่งอยู่
กินนกนับแล้ว
อะ
นมหมึกซ่ายนมหมึกซ่าย
มึงใจเด้อเป็นของแม่
ก็ไม่ได้นะเอิก
ก็ไม่บ่มี
ของแม่บ่มีเป็นแต่แต่
เมื่อมอท้ายส่ง แบบ แบบว่าคล้ายๆว่า ต้มใหม่นะขายทีละพันสองพันเออทีละห้าพันทีละสิบพันจะนะขายเป็นแก้วเป็นแก้วสิ
เริ่มอืด เริ่มอืด เบิดเด้อ
พอเขาเห็นเราเห็น
พี่น้องเอ้ย
เขาเห็นเป็นแพ็คเป็นแพ็คคือ
เราเป็นซ้ำเกี่ยงแสบจักแสบบ่แสบเนาะ
ไป
เดี๋ยวเช้าเช้าเช้า
โอปซานี่เราส่งตามหาไม่ไข่ตามหาไม่แซงอย่างนี้
เออ
เราส่งตามหา
เพราะว่าเห็นเห็นเราแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คไปแพ็คหนัง
เบิดเรียบร้อย เหลือแต่น้ำเนาะ
ถึงน้ำมันสดบ่ได้เนาะ
แนวนี้นะส่วนก็เฮาสิบ่ได้อันนี้ปานใดส่วนมากเขาจะบ่ได้กินน้ำมันใดกินแต่เนื้อมันเนาะน้ำมันเขาบ่ได้กินหลายปานนั้น เพราะว่า
อาศัยเอาน้ำมาเอาแค่
กินแต่ตอนกินแต่ตอน
แค่เห็ดให้มันนัวซื่อเนาะ
อืม กินแต่ตอน ไปสดเบิดกระซ้ำนี่อาโกย
ของ
แดนเลยเนาะ
ของน้ำมหาปาก
เตรียมคนห้องเลยต้องห้องน้ำกัน ห้องเดียวก็ได้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยเด้อ
เป็นคลิปชั่วที่เราซื่อๆพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินส้มแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนาะ กินส้มตอนบ่ายๆ ขอบคุณที่เบิ่งพวกเราจนจบคลิปเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายเลยตี